สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า เคว้งฝ่านรกทะเล สองพันสิบห้า เปิดฉากแรกมาในขณะที่ชายสี่คนนะครับประกอบไปด้วยจอห์น จิม ริก และฟิลกำลังมุ่งหน้าไปยังดองกาด้วยเรือยอชต์และในระหว่างที่พวกเขากำลังนอนพักผ่อนอยู่ข้างล่าง เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆดันมีคลื่นยักษ์สูงถึง สี่สิบ ฟุตซัดถล่มเข้ามาที่เรืออย่างจัง โดยไม่มีสัญญาณบ่งบอกใดๆ ให้ตั้งตัวก่อนเลยแม้แต่น้อย หลังจากพวกเขาได้สติก็พบว่าเรือพลิกคว่ำอยู่ในสภาพกลับหัว พร้อมกับน้ำที่ค่อยๆทะลักเข้ามา ทุกคนจึงพยายามช่วยกันหาทางออก เพียงชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น น้ำก็ค่อยๆเอ่อสูงขึ้นมาอย่างรวดเร็ว จอห์นผู้ที่มีความรู้ด้านเรือมากที่สุด จึงสั่งให้ทุกคนช่วยกันย้ายของที่จำเป็นมาไว้ในจุดสูงที่สุด นั่นก็คือเคบิน ซึ่งในตอนนั้นริกก็ได้หยิบสัญญาณฉุกเฉินมาด้วย ก่อนที่ทั้งหมดจะหนีขึ้นไปยังจุดดังกล่าว จากนั้นพวกเขาก็นำอาหารส่วนหนึ่งมาแบ่งกันกิน เพื่อทดแทนพลังงานที่สูญเสียไปเมื่อครู่ พร้อมกับพูดคุยถึงหนทางการรอดจากเรือนี้ ซึ่งจอห์นก็กล่าวว่าหากคิดจะพลิกเรือนั้นเป็นไปไม่ได้แน่ เพราะในตอนนี้เรือจมอยู่ใต้น้ำที่มีน้ำหนักถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างดีที่เรามีอาหารและน้ำในแท้งอีกพันๆลิตร ฉะนั้นสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือต้องยอมรับสถานการณ์ ปรับตัวอยู่กับมัน และรอจนกว่าจะมีคนมาช่วย ถัดมาในเช้าวันที่สี่ นับจากวันที่เรือล่ม จอห์นใช้มีดใบเลื่อย ตัดผ่าไปที่ผนังของเรือ จนเป็นช่องโหว่เล็กๆ เพื่อใช้สำหรับสอดกล้องสัญญาณอีเพิร์บหรือสัญญาณฉุกเฉิน ออกไปที่นอกเรือ หวังให้ใครสักคนผ่านมาแล้วได้ยินมัน ทว่าวิธีนี้ก็ยังไม่ได้ผล เพราะเรือที่สัญจรไปมาแถวนี้ มักไม่มีโทรศัพท์รับสัญญาณ ก่อนที่ภาพจะตัดไปณวันแรก ที่เรือยอชต์ของพวกเขาเริ่มออกเดินทาง จอห์นเป็นเจ้าของเรือและกัปตัน ที่จะต้องนำลูกทีมเรือหน้าใหม่ ที่แทบจะไม่เคยออกทะเล แล่นเรือไปยังตองกา เนื่องจากมีเหตุจำเป็นจะต้องหาคนมาดูแลแทนลูกเรือเก่า เมื่อเป็นเช่นนั้น จิมก็เลยตัดสินใจอาสาเป็นลูกเรือ เพราะต้องการห่างกับแฟนสาวสักพัก เพื่อให้แน่ใจสถานะ ริกออกทะเลเพื่อผ่อนคลายสมอง หลังจากที่หมอแจ้งว่าอาการป่วยของเขาดีขึ้นแล้ว ส่วนฟิลนั้นหวังจะเที่ยวเฉยๆ โดยระยะเวลาที่พวกเขาแล่นเรือครั้งนี้ รวมแล้วประมาณสองสัปดาห์ หลังจากที่ออกเรือมาพักใหญ่ เสียงของวิทยุก็ดังขึ้น จอห์นจึงลงมาฟัง เป็นการแจ้งสภาพอากาศให้ทราบว่าขณะนี้ เกิดพายุไซโคลนเขตร้อนที่นอกชายฝั่งตะวันออก และคลื่นทะเลสูง หก เมตร หรือพูดง่ายๆก็คือ พวกเขาเตือนว่าทางที่พวกเขากำลังจะไปนั้น มีสภาพอากาศรุนแรง สิ้นเสียงวิทยุลง รอยยิ้มก็ค่อยๆแฝงขึ้นมา บนใบหน้าของจอห์น เพราะเขาจะใช้โอกาสนี้ทำเวลาให้ดีที่สุดในการแล่นเรือไปยังตองกา ว่าแล้วเขาก็รีบกางใบเรือ โดยไม่บอกกล่าวเรื่องนี้แก่คนอื่นๆ ณ ปัจจุบัน จากการคาดเดาของจอห์น เขาคิดว่าอีกประมาณ ห้า วัน น่าจะมีเครื่องบินผ่านมาเจอ ซึ่งเที่ยวบินในประเทศอาจจะรับสัญญาณอีเพิร์ไม่ได้ จึงต้องหวังพึ่งเที่ยวบินระหว่างประเทศ ผ่านไปอีกวัน ริกที่อยู่ด้านในสุดของเคบิน เริ่มหายใจไม่ค่อยสะดวก จึงขอสลับเปลี่ยนที่กับฟิลที่อยู่ด้านนอก พร้อมกับรู้สึกหงุดหงิดจอห์นมาก จึงต่อว่าอย่างหนัก ที่รู้ทั้งรู้ว่ามีพายุ แต่ก็เลือกที่จะพาทุกคนออกมาเสี่ยง ก่อนที่ภาพจะตัดไป ตอนที่จอห์นนำทีมทุกคนเพิ่มใบเรือเร่งความเร็วพร้อมกับบอกทุกคนว่าพายุกำลังจะมานี่แหละถึงจะเรียกว่าการล่องเรือของจริงท่ามกลางความกังวลของคนที่เหลือนั่นก็เป็นเพราะว่าจอห์นเบื่อการล่องเรือแบบเดิมๆและเขาก็ชื่นชอบความตื่นเต้นในการล่องเรือฝ่าพายุต่างจากฟิลที่มีประสบการณ์เดินเรือน้อยจึงกระวนกระวายจากความกลัวที่พุ่งพล่านและเอาแต่ถามจอห์นซ้ำๆว่าพายุจะหมดเมื่อไหร่จอห์นจึงคลายความสงสัยให้ว่ามันคงไม่หมดไปหรอกเพราะเราจะอาศัยอยู่ในพายุลูกนี้ไปจนถึงดองก้าด้วยความเร็วนั่นจึงทำให้ทุกคนรู้ว่าจอห์นตั้งใจหันทิศทางเรือเข้าหาพายุเมื่อเป็นเช่นนั้นฟิลจึงรีบหันไปคว้าวิทยุติดต่อมาหายามชายฝั่งเพื่อให้เขาส่งหอมาช่วยเหลือแต่มันก็ไร้ประโยชน์เพราะจอห์นเดินเข้ามาบอกว่าวิทยุที่เขาถืออยู่นั้นมันเป็นวิทยุระยะสั้นจึงไม่มีใครได้ยินซึ่งสาเหตุที่มันเป็นระยะสั้นก็เพราะว่าเขาไม่มีใบอนุญาตและไม่อยากเสียเงินให้กับมันขณะเดียวกันจิมก็ได้มีการอาเจียนออกมาอย่างหนักเป็นเพราะเขาไม่เคยออกทะเลมาก่อนนั่นจึงทำให้เขาเมาเรือนั่นจึงทำให้ริกรีบถามหาสมอเรือกับจอนเพื่อถ่วงไม่ให้เรือสั่นคลอนไปมากกว่านี้ในตอนแรกจอนก็เอาแต่บ่ายเบี่ยงไม่ยอมให้ใช้ในเมื่อริกพูดดีๆแล้วจอนไม่ฟังริกจึงต้องใช้วิธีขู่จนในที่สุดเขาจึงยอมก่อนที่ริกกับจอนจะขึ้นไปด้านบนแล้วช่วยกันแบกสมอโยนลงทะเลหลังจากที่ทั้งคู่กลับลงมาเรือก็สั่นสะเทือนอย่างแรงอีกครั้งจอนจึงบอกว่ารางมันปะทะริกจึงขึ้นไปตัดมันทิ้งซึ่งจอนก็ได้ห้ามไว้เพราะเกรงว่าหางเรือจะสะบัดก่อนที่จะไล่ให้ทุกคนไปนอนแล้วค่อยแก้ปัญหาต่อในวันพรุ่งนี้วันที่แปดจิมเปิดประเด็นถามขึ้นมาว่าหากเรือพลิกอีกทีพวกเราจะเป็นอย่างไรริกจึงปิ๊งไอเดียว่าต้องตัดช่องเป็นประตูหนีออกไปแน่นอนที่เจ้าของเรืออย่างจอนจะต้องห้ามแต่ก็ไร้ผลเพราะริกเริ่มลงมือทันอย่างทันทีก่อนที่ทุกคนจะทยอยออกมาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากสูดอากาศเข้ามาในปอดท่ามกลางความเคว้งคว้างของทะเลซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีใครผ่านมาเมื่อไหร่และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือแบตของกล่องสัญญาณ อี เพิร์ฟ ก็ดันหมดลงซะได้ทางเดียวที่จะรอดตอนนี้ก็คือทุกคนต้องพึ่งพาตัวเองวันที่สิบจอห์นและริกได้นำชิ้นส่วนของเรือที่จมอยู่ใต้น้ำขึ้นมาประกอบดัดแปลงไว้สำหรับอำนวยความสะดวกบนเรือรวมถึงอาหารต่างๆที่ตกอยู่ภายในเรือส่วนที่จมน้ำด้วยโดยจอห์นนั้นอาสาเป็นผู้มุดลงไปเอาของส่วนจิมกับริกมีหน้าที่ตั้งเสาหลักสีที่บนสุดเผื่อว่ามีเครื่องบินบินผ่านมาต่อมาริกก็ได้ออกกฎว่าจากนี้ไปพวกเราตัดสินใจด้วยการโหวตจะไม่มีใครเป็นหัวหน้าสาเหตุก็เป็นเพราะว่าไม่ว่าริกจะเสนอวิธีใดจอห์นก็จะคอยขัดคอตลอดและอ้างว่าตนเป็นกัปตันวันที่ยี่สิบตอนนี้ทางฝั่งของครอบครัวริกจิมและฟิลเริ่มมีการพยายามติดต่อเนื่องจากพวกเขาเคยบอกว่าอีกสองสัปดาห์จะถึงตองกาและจะติดต่อกลับซึ่งนี้ก็สัปดาห์ที่สามแล้วแต่ก็เงียบกันไปเฉยๆทางด้านของเรือหลังจากที่คนออกไปข้างนอกจนหมดจอห์นก็เปิดแท้งดูเพื่อเช็คว่ามีน้ำดื่มเหลือมากแค่ไหนแต่กลับกลายเป็นว่าไม่มีเลยสักหยดทั้งที่ตนเติมมาเป็นพันๆลิตรเขาก็เลยนำเรื่องนี้ไปบอกกับคนอื่นๆในขณะที่ทุกคนนั้นกำลังนั่งล้อมวงผลัดกันกินแอปเปิลหนึ่งลูกฟิลที่ได้ยินดังนั้นก็เกิดสติแตกขึ้นทันทีเพราะคิดว่าตนเองจะต้องตายแน่ๆพร้อมกับแทรกตัวออกไปด้านนอกเรือจนทำให้มีดร่วงหายไปในทะเล ริกที่เห็นเช่นนั้นจึงโมโหจึงตามออกมาทันทีพร้อมกับไล่ฟิลออกไปจากเรือเพราะคิดว่าฟิลนั่นคือไอ้อ้วนไร้ประโยชน์ก่อนที่จิมและจอนจะห้ามไว้จอนพูดประมาณว่าที่เขาไม่ให้ฟิลทำอะไรเพราะไม่ไว้ใจและตนจะเป็นคนดำลงไปดูใบเรือเดี๋ยวนี้เพราะตนรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนฟิลที่ได้ยินดังนั้นก็รู้สึกทนไม่ได้ที่คิดว่าตนเองโดนหยามจึงรีบถอดเสื้อตนเองออกแล้วชิ่งกระโดดลงน้ำไปก่อนจอนจึงหันมาพูดกับริกว่าถ้าฟิลไม่รอดล่ะนายมันบ้าไปแล้วริกจึงยอมถอดเสื้อออกแล้วก็โดดตามลงไปช่วยฟิลขึ้นมา วันที่สามสิบทั้งฝั่งของครอบครัวทุกคนเริ่มกระตือรือร้นมากขึ้นเปลี่ยนจากการพยายามติดต่อเป็นการแจ้งเรื่องนี้กับหน่วยกู้ภัยพร้อมกับพยายามวิทยุหาเรือยอชต์อยู่เป็นระยะวันที่สามสิบสี่ตอนนี้อาหารของชายทั้งสี่เริ่มลดน้อยลงแล้วฟิลจึงคิดจะตกปลากินแต่มันก็ไม่มีเลยสักตัวมิหนำซ้ำน้ำดื่มที่มีอยู่ในตอนนี้ก็มีแค่น้ำอัดลมที่จิบจนเอียนรอดื่มน้ำเปล่าจากฝนก็ไม่มีตกลงมาสักหยดจากนั้นจอห์นก็หันมานั่งวิเคราะห์ถึงเส้นทางที่เรือจะลอยไปซึ่งมันก็เดินหน้าไปทางเหนือของทวีปวันละ หนึ่งถึงยี่สิบ ไมล์ดูจากแผนที่แล้วกว่าจะถึงฝั่งที่ใกล้ที่สุดก็ราวๆประมาณ หนึ่งพัน ไมล์ ในตอนนี้พวกเขาเริ่มยอมรับสภาพที่เป็นอยู่ได้แล้วจึงไม่ค่อยกระวนกระวายสักเท่าไหร่ต่างพากันทำในสิ่งที่ตนเองสบายใจในทันใดนั่นเองฟิลดันพลาดท่าลื่นทำให้เบ็ดที่มีอันเดียวร่วงลงไปในทะเลพอริกได้ทราบเช่นนั้นก็เกิดอาการโมโหจึงด่าทอฟิลอย่างหนักเพราะก่อนหน้านี้เขาเพิ่งจะทำมีดที่มีเพียงอันเดียวหายไปก่อนที่เพื่อนคนอื่นๆจะมาห้ามริกและปลอบใจฟิล วันที่สามสิบหกพวกเขาตัดสินใจร่วมมือกันสร้างระบบกักเก็บน้ำขึ้นมาจากไม้และท่อแป๊บที่มีโดยจอห์นกับฟิลเป็นคนช่วยกันออกแบบเหตุผลเพราะร่างกายของคนสามารถขาดอาหารได้แต่ไม่สามารถขาดน้ำได้จึงวางแผนไว้ว่าจะลดอาหารลงให้เหลือวันละนิดน้ำวันละสองออนทันใดนั่นเองสายตาของพวกเขาก็เหลือบไปเห็นเรือยอชต์ลำหนึ่งที่กำลังแล่นอยู่ไกลๆพวกเขาจึงพยายามก่อไฟขึ้นมาสร้างควันเพื่อส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือแต่ก็ไร้ผลคาดว่าพวกนั้นจะมองไม่เห็นสุดท้ายเรือลำนั้นก็จากไปทางฝั่งของครอบครัวในขณะนี้ข่าวในวิทยุรายงานถึงเรือของโรสโนเอลพร้อมกับชายทั้งสี่ที่หายตัวไประหว่างการออกเดินทางหลังจากการค้นหารอบแรกก็ไม่สำเร็จหน่วยงานจึงเริ่มแรงผลักดันค้นหาครั้งที่สองแม้ว่าจะต้องเสียเงินเป็นจำนวนมาก ทางด้านของผู้รอดชีวิตขณะนี้น้ำสองออนสุดท้ายของพวกเขาก็ได้หมดลงเป็นที่เรียบร้อยทว่าพระเจ้าก็ยังคงเข้าข้างอยู่บ้างเพราะฝนได้กระหน่ำตกลงมากลางดึกนั่นจึงสร้างความดีใจให้แก่พวกเขาเป็นอย่างมาก วันที่ห้าสิบขณะที่ฟิลกำลังตัดหนวดโดยมีเงาน้ำสะท้อนเป็นกระจกทันใดนั่นเองปลาตัวใหญ่ก็ว่ายผ่านตาเขาจึงตะโกนบอกให้ทุกคนเตรียมอุปกรณ์จับมันครู่เดียวเท่านั้นมันก็ผ่านมาอีกครั้งพวกเขาจึงสามารถช่วยกันจับมันมาได้สำเร็จทว่าในตอนนั้นทุกคนก็ไม่มีไฟที่จะทำให้มันสุกจึงต้องกินแบบดิบๆในระหว่างที่กำลังกินอย่างอร่อยอร่อยจู่ๆริกก็พูดขึ้นมาว่า ต้องการให้จอห์นตามหาแท้งน้ำมันแต่จอห์นก็เลือกปฏิเสธเพราะคาดเดาไม่ได้เลยว่ามันสึกกร่อนไปแล้วแค่ไหนซึ่งถ้าพลาดแม้แต่นิดเดียวคงจะซวยวันที่เจ็ดสิบห้าปลาในทะเลก็ค่อยๆมีจำนวนมากขึ้นเมนูของพวกเขาจึงมากขึ้นเช่นกันและในขณะที่ทุกคนกำลังมีความสุขกับการจับสัตว์ทะเลจิมก็พูดขึ้นมาว่าลองนึกถึงตอนทอดดูสินั่นจึงทำให้ริกคิดได้ว่าต้องการจะเช็คแท้งน้ำมันโดยคราวนี้เขาเลือกจะไม่ง้อจอนและจะลงมือหามันด้วยตัวเองเป็นเหตุให้จอนต้องยอมทำเพราะไม่ไว้ใจริกกลัวว่าเรือของตนเองจะเสียหายเกินไปจนในที่สุดแล้วทุกคนก็พบว่ายังพอมีน้ำมันอยู่บ้างริกจึงลองจุดไฟที่ปลายท่อน้ำมันเพื่อดัดแปลงใช้แทนเตาแก๊สทำให้ทุกคนได้กินปลาทอดในตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างเริ่มดีขึ้นแต่ในทางกลับกันอารมณ์ของริกดันรุนแรงมากขึ้นทุกทีขนาดจิมเพื่อนรักยังโดนซัดจนร่วงลงทะเลตัดมาที่ฝั่งของครอบครัวอีกครั้งขณะนี้พวกเธอพยายามส่งคำเรียกร้องขอเพิ่มกำลังการค้นหาแต่ก็ไร้ผลเช่นเดิมเพราะงบประมาณไม่เพียงพอฉะนั้นพวกเธอจึงต้องออกเงินกันเองเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญต่อการบินเพียงหนึ่งครั้งทว่าหน่วยงานก็ยังคงไม่เจอเรืออยู่ดีเพราะไม่สามารถเดาได้เลยว่าเส้นทางของเรือที่ถูกต้องคือทางไหนเนื่องจากไม่สามารถติดต่อวิทยุเรือได้แล้วจนกระทั่งครอบครัวยอมแพ้ร่วมกันลอยดอกไม้แด่การจากไปของพวกเขา วันที่หนึ่งร้อยสิบห้าจอห์นและพวกสามารถทำงานกันเป็นทีมได้อย่างดีต่างคนต่างมีหน้าที่ของตนเองมีอาหารน้ำและแล้วพวกเขาก็ได้รับข่าวดีเมื่อจิมเห็นว่ามีเกาะรออยู่ด้านหน้าในระยะทางไม่เกินสิบไมล์นั่นจึงสร้างความดีใจและตื่นเต้นให้แก่พวกเขาอยู่ไม่ใช่น้อยวันที่หนึ่งร้อยสิบเก้าเรือก็เริ่มเข้าใกล้ชายฝั่งอย่างเต็มที่พวกเขาจึงต้องช่วยกันเตรียมข้าวของที่จำเป็นลงกระเป๋าเพื่อเตรียมตัวย้ายไปอยู่เกาะพร้อมกับคาดเดาไปต่างๆนานาว่าเกาะดังกล่าวคือเกาะอะไรทว่ายิ่งเข้าใกล้ฝั่งมากเท่าไหร่อันตรายก็เริ่มมากขึ้นทั้งกระแสน้ำที่พร้อมดูดร่างมนุษย์เข้าไปสู่ก้นทะเลรวมไปถึงฉลามตัวใหญ่ที่เกือบจะเอาจอนไปกินโชคดีที่เพื่อนๆช่วยไว้ได้ทันหลังจากนั้นไม่นานทุกคนก็สามารถเข้ามาในเกาะได้ทั้งสี่พักจนหายเหนื่อยริกจึงเริ่มนำทางเพื่อนๆออกสำรวจเกาะซึ่งเดินเข้ามาไม่ลึกก็พบทางคล้ายกับว่ามีคนทำไว้ก่อนจึงทำให้พวกเขาได้พบกับบ้านพักต่างอากาศของใครสักคนจากนั้นทั้งสี่จึงเคาะและเรียกกันไปสักพักเมื่อเห็นว่าไม่มีคนอยู่จึงพยายามหาทางเข้าฟิลจึงเสนอความคิดว่าอาจจะมีกุญแจซ่อนอยู่แถวนี้ทุกคนจึงช่วยกันค้นหากระทั่งเจอและไขมันได้หลังจากเข้ามาแล้วริกก็ดิ่งตรงไปหาโทรศัพท์ทว่ามันก็ใช้งานไม่ได้เขาจึงหันมาหาของกินเช่นเดียวกับจิมและฟิลต่างจากจอห์นที่มีสีหน้าโศกเศร้าไม่ตื่นเต้นดีใจเหมือนกับคนอื่นๆนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาคิดถึงเรือที่ลอยอยู่ในอ่าวอยากกลับไปหาใจจะขาดตกเย็นวันนั้นทั้งสี่ก็ได้มีการจัดปาร์ตี้ฉลองให้แก่ความสำเร็จที่รอดตายมาจากกลางทะเล แถมยังโชคดีที่เจอบ้านคนและเต็มไปด้วยอาหารพวกเขาต่างขอบคุณกันและกันที่ร่วมเผชิญความหายนะมาด้วยกันโดยไม่ลืมที่จะขอบคุณจอห์นและเรือโรสโนเอลเพราะถ้าหากไม่มีสองสิ่งนี้ทั้งหมดก็คงจะต้องตายอย่างเช่นกันก่อนที่ทุกคนจะดื่มอย่างเต็มที่เช้าวันต่อมานายตำรวจท่านหนึ่งก็ได้มาเคาะประตูเพราะเห็นว่าทั้งสี่ไม่ใช่เจ้าของบ้านทั้งสี่จึงอธิบายให้ฟังว่าพวกเขานั้นคือลูกเรือโซโนเอลที่หายตัวไปตำรวจที่ได้ยินดังนั้นก็ถึงกับอึ้งเพราะคิดว่าทั้งสี่คนจะตายไปแล้วด้วยซ้ำก่อนที่เขาจะพากันทั้งหมดมายังสถานีตำรวจจากนั้นริกจิมและฟิลก็ผลัดกันใช้โทรศัพท์โทรไปหาครอบครัวเพื่อแจ้งข่าวดีมีเพียงจอห์นคนเดียวที่ไม่รู้จะโทรหาใครหลังจากนั้นทั้งสี่ก็ถูกส่งตัวกลับบ้านทันทีที่พวกเขาก้าวขาลงจากฮอลล์นักข่าวก็กรูเข้ามาสัมภาษณ์ยกใหญ่เพราะทึ่งในสปิริตของพวกเขาที่สามารถรอดมาได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ไม่นานนักครอบครัวของริกจิมและฟิลก็ตามมาพร้อมกับโอบกอดกันด้วยความคิดถึงต่างจากจอห์นที่ไม่มีใครเลยหลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างจบลงริกจิมและฟิลก็ได้กลับคืนสู่ครอบครัวส่วนจอห์นผู้เป็นเจ้าของเรือถูกนักข่าวสัมภาษณ์อย่างละเอียดในเรื่องการใช้ชีวิตของพวกเขาในช่วงเวลาหนึ่งร้อยสิบเก้าวันท่ามกลางมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งจอห์นก็ตอบไปว่าพวกเราลอยคออยู่ในทะเลตลอดเวลาแต่รอดมาได้เพราะเราสามัคคีกันฉะนั้นตลอดทั้งชีวิตจากนี้ไปตนจึงอยากจะขอบคุณฟิลริกและจิมต่อมาข่าวนี้ก็ได้กระจายไปอย่างแพร่หลายแต่ก็ไม่วายโดนดราม่าหาว่ากุเรื่องมาโมด้วยความที่มันยากจะเชื่อว่าพวกเขารอดมาได้เมื่อเป็นเช่นนั้นจอห์นจึงพาผู้ตรวจสอบของกองนาวิกโยธินกลับไปกู้ซากเรือและปะติดปะต่อเพื่อหาชิ้นส่วนหลักฐานมายืนยันว่าพวกเขาลอยคอกลางทะเลจริงๆสุดท้ายก็ได้พบกับหลักฐานทางนิติเวชที่แสดงให้เห็นว่านี่คือเรื่องจริงหลังจากนั้นมาเป็นเวลาแปดเดือนริกก็ได้เสียชีวิตลงจากโรคเนื้องอกในสมองซึ่งเป็นต้นเหตุของอารมณ์ฉิวเฉียดอย่างหนักส่วนจิมนั้นก็เลิกกับแฟนพอดีเขาจึงหันไปดูแลริกขณะที่เขาป่วยจนปัจจุบันกลายเป็นพยาบาลทางด้านของฟิลเขาตัดสินใจกลับไปล่องเรืออีกครั้งที่แปซิฟิกและมีลูกเรือเพิ่มหนึ่งคนส่วนจอห์นหลังจากออกจากเกาะก็ไม่ได้เจอกับทั้งสามอีกเลยและหนังก็ได้ตัดจบลง